สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางแจ่มจันทร์ แสนสิงห์ เพชรราชภัฏปีหกศูนย์ สาขาการแสดงขับซอเจ้า ก็ที่แรกแม่ก็ ไปอยู่กับ พี่สาวนะเจ้า แล้วก็ไปเรียนซอกับแม่ครูโบพัด ตอนนั้นแม่อายุได้สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้เจ้าซอนี่มันมีหลายทำนองเนาะเจ้า คือเริ่มแรกเนี่ย เขาเริ่มซอเขาเริ่มหัดซอเนี่ยจะต้องหัดซอตั้งเจียงใหม่ก่อน ตั้งเจียงใหม่นี่คือ คือซอนี่จะต้องมีกู้ ระวังป้าใจกับแม่ยิงซอตั้งเจียงใหม่เนี่ยนะเจ้า ตั้งเจียงใหม่แล้วก็ต่อจากห้านก็จะเป็นซอทำนองจะปุ จะปุแล้วก็มาหาละไม้ละไม้นี่ก็คือจิมและนอเนี่ยนะเจ้า เจ้า แต่พูดถึงการชอบนี่ ถ้าจะขึ้นซอง่ายๆนี่จะเป็นซอทำนองสีเลเมาคือทำนองเพลงงิ้วเจ้าจุดเด่นคือการไว้เสียงการเอื้อนเสียง คือเวลาซอทำนองเสเลเมาเนี่ยเปิ้นจะซอในช่วงที่ว่าเหมือนกับว่าซอขอทิพย์ ขอทิพย์เจ้าภาพซอสรรเสริญเยินยอเจ้าภาพ ซอซอแบบบางครั้งเนี่ยเขาเขาจะลางานเปิ้น มันเหมือนมีความอะไรอาวรณ์กันเจ้ามันมัน มันยังให้ดึงดูดใจเป็นซอเจ้าการซอเสเลเมาเนี่ยนะเจ้ามันก็จะเริ่มต้น สวัสดีเจ้าพี่น้องตั้งหลายตึงยิงตึงใจ ตึงใหญ่ตึงน้อย แล้วปีมันก็จะฮับเนาะแถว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 นะจ๊ะแล้วเขาก็ซอต่อจ้ะ ข้าเจ้าได้เป็นจ้างซอจ้างจ้อยตั้งเมื่อน้อยๆเมื่ออายุสิบสาม สมัยแต่ก่อนก็ไปซอเข้าปีตึงน้องตึงปีเปิ้นอวดเฮางาม เฮ้ยเจ้าท่านนามจ้างซอนั่งพามเป็นจ้างซอฮัตใหม่ ปีก็ฮับแถมแถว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  เจ้าเป็นจ้างซอตะกอนอยู่สันปะตองบะเดียวเจ้าล่องมาอยู่ข่วงเป่าไต หากินตั้งซอตั้งน้อยถึงใหญ่ขอยกมือไหว้ท่านผู้มีเกียรติปีก็ฮับเนาะแถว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 เฮาก็แถมกำข้าเจ้าชื่อว่าอีน้องแจ่มจันทร์เป็นคนบะงามเป็นคนบะเด่นอันนี้คือวรรคของมันซอเจ้าอันนี้คือวรรคหนึ่งนะเจ้าเครื่องดนตรีหลักก็คือปีเจ้าปีจุม คือมันจะมีปีก้อยเนาะปีก้อยนี่เป็นปีนำนะเจ้าปีก้อยแล้วก็ปีกลาง จากปีกลางแล้วก็ปีเล็ก ปีเล็กแล้วแต่ก่อนนี่มันจะมีปีแม่เห็นเล่มหนึ่งแต่บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นจะนิยมเอาซึงมาแตนเจ้าตัดปีแม่ออกก็เอาจ้างซึงเข้าใส่แตนเจ้าคือแต่ก่อนนะเมื่อสมัยพ่อครูแม่ครูรุ่นก่อนๆนี่นะเปิ้นจะใช้ปีจุมห้า ปีจุมห้าก็คือปีห้าเล่ม แต่รุ่นแม่เขาลงมานี่จะเป็นปีจุมสี่ ปีจุมสี่ก็คือใช้ปีสี่เล่มมันจะมีปีปีก้อยเนาะปีก้อยปีกลางแล้วก็ปีเล็กปีแม่ แล้วบัดเดี๋ยวนี้ ตัดปีแม่ออกไปแล้วก็เอาซึงมาแทนการเรียนซอนี่มันต้องมีใจฮัก หนึ่งใจฮักสองพรสวรรค์ แล้วก็ เพื่อนฮ้องว่า มีอารมณ์แบบร่าเริงแบบชอบร้องรำคำทำเพลงกันนะเจ้าอ่ะถ้าเขาอยู่เขาแบบ งึ้มงึ้มบัดบะปากบะจาก็ภายในเฮียนยากหน่อยเจ้าการเฮียนซอเนี่ยต้องมันอู้มันอู้มันท่องถ้าเราเป็นคนเมืองแต่แต่เนี่ยเราจะเฮียนได้ง่าย เราจะได้เปรียบเพราะว่าคำซอคำเมืองเนี่ยมันจะมีไม้จัตวาไม้ตีนักนะเจ้ามันจะเป็นคำเมืองเน้นแต่แต่นะเจ้า ถ้าเราอู้เป็นคนเมืองบอกให้แควนแต่ไรแล้วเราเราจะมารู้ความหมาย มารู้ความหมายที่เราซอออกไปนะเจ้าซออื่นนี่ต้องใจใจหัวใจชาวขนาดเจ้าเวลา เวลาเจ้าซอปัจจัยลงปุ๊บนะเราต้องขึ้นละ นะแต่ซองเงี้ยวนี่ซองเงี้ยวนี่เรายังมีมีช่วงที่เรากึดอยู่กึดซออยู่ สมมติซองเงี้ยวอย่างแม่ซอแต่เจ้าแม่ว่า นายเจ้าท่านนายเต็มอกเต็มใจตึงจ้างซอจ้างปีแต่ ต่อไปนี่เรายังได้ต่ออยู่บัจเจ้าปัจจัยตัวอย่าง วันนี้เรามาหันกัน ดีใจมาหันที่นี่เนาะ มาหันตึงเสียงซอเสียงปีบ่เดียวนี้ตะวันปอคำนอนายได้มาหันตึงยิงตึงใจหน้าบุญจัดลายน้องได้มาเอว พ่อใจบ่ต่อแล้วเรื่องเอวนี่นะพ่อใจก็หอบแหม วันนี้เราได้ปะกันหน้าบุญปางหลังปะกันปีนี้อาจจะว่าไปคือคือเงี้ยวเนี่ยเราต้องต่อกัน เงี้ยวนี่ซอสีเลมาซองเงี้ยวนี่ เฮานี่จะต่อกับคนเดียว ก้อยฟังยังก่อนเตอะไหนตึงยิงตึงใจตึงหนุ่มตึงเท่า บอกว่าลูกหลานตานเต้าที่อยากเฮียนจอยเฮียนซอ ขอช่วยกันอนุรักษ์ก่อนมีใจฮัก แต่บ่อีแม่แจ่มจันนี่ตึงบ่รอแม่จะสอนซอฮือลูกเวลาแม่ไปที่ไหนนะเจ้าแม่จะเน้น แม่จะเน้นเหมือนกับว่าอนุรักษ์ เวลาแม่ถามถามแม่ก็ต้องใจเหมือนสำเนียงการซอ นะเจ้าแม่จะอนุรักษ์แล้วก็แม่อยากจะส่งเสริมอยากจะให้ละเอกละอ่อนรุ่นหลังน่ะมาเฮียนใช้เฮียนสอนนักๆมาสนใจเจ้าเวลาแม่ไปบ้านไหนแม่ก็ ชักชวนเชิญชวนละอ่อนนะเจ้าที่มีความสนใจนะเจ้า